สวัสดีครับ สวัสดี ผมภู ลายพัทลุงนะครับ มีช่องส่วนตัวอยู่ มีช่องส่วนตัวอยู่ ก็ตอนแรกผม ประวัติผมก็ โคตรเหี้ยครับโคตรเหี้ยมาก แต่พอหลังๆของผมไปนครปฐมมีสัตว์ตัวหนึ่งวิ่งมาว่า สีขาว เฮ้ย เลิกเหี้ยดีกว่า เพราะเหี้ยมันน่ากลัวมากเลย เห็นเหี้ยแล้วมันน่ากลัวมากเลย เหี้ยแต่เด็กอะตัวเล็กๆอะไม่เป็นไรแต่เหี้ยตัวใหญ่ๆที่มันกินสัตว์อะ โคตรเหี้ยดูในช่อง YouTube ดู เหี้ยที่ว่า ตอนเด็กๆมันเหี้ยตัวเล็กๆน่ารักอยู่ ปกติอะแถวอยู่แถวบ้านอะ มันสามารถกินได้นะเว้ย กินตั้งแต่ลูก ยันแม่มัน กินได้หมดเลย แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยตัวมันโตอ่ะ โอ้โห ในแต่ละสภาพของเหี้ยมันต่างกัน เหี้ยนครปฐมอ่ะ มันจะกินเนื้อกินสัตว์แต่ถ้าเป็นเหี้ยแถว ภาคใต้ภาคไหนเนี่ยมันจะ กิน อะไรก็ไม่รู้แต่เนื้อมันกินอร่อยมาก เมื่อก่อนผมอยู่นครปฐมอ่ะผมไปดูเหี้ยตัวใหญ่ๆโอ้โห เห็นสภาพแล้วไม่น่ากินนะ แต่ถ้าเห็นสภาพเนี่ยก็มีสุนัข วิ่ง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 เนี่ยแหละ วิ่งแล้วก็ มันสามารถ กัดเหี้ยแล้วก็วิ่งขึ้นต้นไม้ได้ แล้วมันก็ห่อใต้ต้นไม้ห่ออย่างเงี้ยจนเหี้ยตก อันนี้กินบ่อยเมื่อก่อนกินเหี้ย แต่พอ ตอนโตมา มันหายากนะเว้ยเหี้ยที่ว่ากินได้ไง มันหาไม่ได้นะ เหี้ยที่ได้ เหี้ยนี่คือสัตว์นะครับสัตว์ที่ว่า ตัวเงินตัวทอง เดี๋ยวช่อง YouTube แบนผมอีก มันเป็นสัตว์ที่ว่า แต่ช่องกลัวช่อง YouTube แบน เดี๋ยวไม่มีตัวตน ตอนแรกมีตัวตนนะ ตัวตน ตอนเด็กๆน่ากินมากเลยตัวเหี้ย โหเนื้อโคตรหอมอ่ะ แต่พอโตขึ้นมา มันหากินยากแล้ว พอ ตอนใต้เรียกว่าเลนนะครับถ้ารู้จักกัน เรียกว่าเลน อีกอย่างที่ผมไม่กินคือตะภาพน้ำตะภาพน้ำ ผมไม่กินตะภาพน้ำทุกวัน ผมจำพวกเต่าอะไรเนี่ย ทั้งชีวิตผมไม่เคยกินเลยใช่ ทั้งชีวิตผมไม่เคยกินตะภาพน้ำเลยเพราะเต่า เพราะอะไรอ่ะเพราะ ไม่รู้อ่ะไม่เคยกินไม่เคยกินเลย แล้วเป็นคติสอนใจเลยกินไม่นักกินไม่ลงนะเต่าอะไร คันดำเต่าคันดำตะภาพน้ำเนี่ย แต่ถ้าเป็นเหี้ยผมชอบกินมากนะเหี้ย กินแต่เหี้ย พูดถึงเหี้ยกลัวช่องยูทูบ ส่งเบนส่งอะไรได้ไหมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ค่อยอยาก เดี๋ยวตัวเธอ ความรู้ของผมอ่ะ ผมจบแค่ปวส.2จบปวส.2ความรู้สุดตัวแค่ปวส.ผม จบคณะ จิตรกรรมมา ศิลปะ นี่ยังไม่อาบน้ำเลย เดี๋ยว จะเข้าคอร์สทำ ผิวบำรุงผิว เข้าคอร์สบำรุงผิว หน้าแย่ๆยังบำรุงผิว <laughs> ใช่ ผมเปิดช่องภู ลายพัทลุงนะ ไม่มีตอนแรกมันมีเป็นเพลงเป็นโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมทำเล่นๆทำอย่างทำแบบว่า สนุกอ่ะ ทำไม่สนุก อยากให้ใครเครียด ผมไม่อยากโม้สถาบันอีกนะตอนเด็กๆ โอ้โหสถาบัน ตอนเด็กตอนนี้มันก็ต่างกันเยอะเลย ก็จบแค่ว่าเรื่องเหี้ยๆนี่ โอเค